คุณญาตินันท์ บุรมย์ เกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดหนองบัวลำภู จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 3 อยู่บ้านหนองหว้าใหญ่ ตำบลหนองหว้า อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู เดิมประกอบอาชีพขับรถส่งของให้บริษัทเอกชนมานานกว่า 9 ปี ต่อมาได้หันมาทำเกษตรอินทรีย์ สามารถสร้างรายได้ในระดับน่าพอใจ
ชื่อเสียงดังก้องหนองบัวลำภู
ที่เราสิกลับมาเฮ็ดผักนี่ก็คือตอนเราเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเราก็กินแต่ผักเขาเจ้าเนาะบ่แม่นผักเราเองพอกลับมาอยู่บ้านก็เลยคิดว่าสิกลับมาปลูกผักกินเองผักที่มันปลอดภัยที่มันดีต่อสุขภาพเรานี่แหละค่ะก็สิใส่ปุ๋ยหมัก ขี้หมูหมักขี้ไก่หมักขี้งัวหมักจั่งซี้ค่ะเรามาเฮ็ดเองเริ่มต้นเลยก็เฮ็ดให้ทางครอบครัวเบิ่งให้แม่เบิ่งแล้วแม่เลาก็บอกว่ามันบ่ได้กินดอกผักอินทรีย์มึงน่ะเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้กินแต่บัดนี้พอเฮ็ดให้เลาเห็นแล้วเลาก็เลยว่ามันเฮ็ดได้นะเฮ็ดข้าวเราก็เฮ็ดได้เลาก็ยอมรับแม่เลาก็ยอมรับแล้วก็ได้กินผักที่เราเฮ็ดเองปลูกเองนำค่ะปลอดภัยค่ะ บ้านสวนญาตินันท์นะคะเราสิปลูกผักเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็ส่ง โรงพยาบาลหนองบัวลำภูแล้วก็เราเอาไปขายอยู่ตลาดเกษตรกรอยู่เกษตรอำเภอค่ะแล้วก็เราสิขายจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะวันศุกร์เราสิขายอยู่ศาลากลางตลาดอนาลโยค่ะส่วนมากก็จะเป็นผักนะคะผักกินใบต้นหอมผักชีขึ้นช่ายนะคะกวางตุ้งคะน้าแล้วก็เป็นพวกผักบุ้งนะคะถ้าเป็นตะไคร้ข่ามะนาวก็สิมีแจมไปค่ะของในสวนเราจะเก็บไปถ้าตัวใดพอขายได้เราสิเก็บไปมีบักพริกอิหยังจั่งซี้ค่ะ รายได้ของเราก็จะอยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อเดือนนะคะก็ตามกำลังที่เราเฮ็ดค่ะเพราะว่าอยู่บ้านเรามีแต่สุภาพสตรีที่เราเฮ็ดขายได้ทันตลาดแล้วก็ปลูกผักเก็บไปขายจั่งซี้ค่ะอยู่ได้ค่ะเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะเริ่มเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะคะกลับมาอยู่บ้านแล้วก็เข้ากลุ่มค่ะพอดีมีหมู่แนะนำให้เข้ารวมเป็นของยังสมาร์ทค่ะแล้วก็เราบอกว่าเวลาสิเฮ็ดอิหยังนี่ ให้ไปเบิ่งคนประสบความสำเร็จก่อนสิเฮ็ดเกษตรเพราะว่าถ้าเรามาเฮ็ดเลยเกษตรนี่มันบ่ได้ลงทุนปุ๊บสิได้กำไรเลยแม่นบ่ค่ะเราสิต้องปลูกซั่วสิได้ก็เลยไปเบิ่งงาน อยู่นำสวนหมู่แล้วก็เข้ากลุ่มแล้วก็ทางเกษตรจังหวัดนะคะแล้วก็พัฒนาที่ดินสหกรณ์การเกษตรนะคะแล้วไปเบิ่งงานไปศึกษาดูงานพอไปเบิ่งงานมาแล้วเราก็จะเอากลับมาเฮ็ดอยู่สวนเราค่อยๆเฮ็ดไปค่ะเฮ็ดทีละอย่างสองอย่างตัวใดมันสิได้เงินเป็นรายวันรายเดือนรายอาทิตย์จั่งซี้ค่ะเราก็จะเอากลับมาเฮ็ดอยู่สวนเราค่ะ ทั้งสวนเรานี่จะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราปลูกผักบนโต๊ะนะคะเนาะเวลาฝนตกหรือน้ำท่วมมันสามารถปลูกได้ตลอดปีเลยค่ะเพราะว่าเราปลูกแล้วก็พรวนดินตากไว้แล้วก็ปลูกต่อปลูกได้ทั้งสิหนาวสิฝนสิร้อนก็ปลูกได้ค่ะเพราะว่าเรามีหลังคากันฝนพร้อมแล้วก็โต๊ะเราก็เฮ็ดไว้สำหรับหนึ่งเพื่อกำจัดวัชพืชเนาะค่ะเนาะมันก็จะง่ายดูแลในการโรคแมลงโรคผักได้ดีค่ะตัวนี้โอเคเลยค่ะในการปลูกผักบนโต๊ะค่ะ ในแปลงผักเรานะคะมันสิมีศัตรูพืชก็คือพวกเพลี้ยอ่อน พวกรากเน่าโคนเน่ามันผอมแมลงพวกหนอนเนี่ยทางอารักขาพืชของเกษตรนะคะเนาะเพิ่นได้มาแนะนำสารชีวพันธุ์มันสิเป็นพวกบิวเวอเรียพวกไตรโคเดอร์มามาสอนวิธีเฮ็ดมาสอนวิธีทำมาสอนวิธีใช้ตัวนี้ใช้ได้ดีค่ะเพราะว่าเราบ่ได้ต้องลงทุนหลายนะคะเนาะแค่หุงข้าวแล้วก็เอาเชื้อมาใส่แล้วก็เพาะบ่มถึงเวลาเราก็เอาไปฉีดเอาไปหมักลงแปลงเราตัวนี้ใช้ดีค่ะ ทางเกษตรจังหวัดนี่เป็นอีหยังที่แบบว่าช่วยเหลือเรามาตลอดนะคะทางอารักขาพืชเดี๋ยวนี้แฮ่งมีอยู่เกษตรอำเภอเนาะค่ะเนาะสิมีสารชีวพันธุ์ไว้ให้ไทบ้านไปขอแล้วก็ไปเฮ็ดทุกวันศุกร์ตัวนี้ดีค่ะขอบคุณหลายๆที่ทางเกษตรมีนโยบายตัวนี้ออกมานะคะเนาะถ้าลั่นเอาไปขายอยู่เกษตรนะคะลั่นสิแนะนำเขาเจ้าว่าผักเฮานี่เป็นผักปลอดสารนะคะเพราะว่าเฮามีใบมาตรฐานอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ที่เฮาขายค่ะแล้วก็ชวนลูกค้ามาเบิ่งอยู่แปลงนะคะว่าเฮาปลูกอีหลีบ่เฮ็ดอีหลีบ่จังซี้ค่ะพอลูกค้าได้ไปกินผักมันก็จะกรอบมีรสชาติที่ดีนะคะแล้วก็เก็บไว้ได้นานค่ะเก็บไว้ในตู้เย็นเป็นอาทิตย์ได้ค่ะผักอยู่สวนเฮาแล้วลูกค้าติดใจก็จะกลับมาซื้อแล้วก็โทรมาสั่งจังซี้ค่ะ ฝากสำหรับคนที่ วัยรุ่นเนาะค่ะเนาะกลับมาอยู่บ้านใหม่ๆค่ะอยากปลูกผักคือจังพี่ลั่นนี่แหละบ้านสวนญาตินันท์เฮ็ดคือมันอยู่ได้ค่ะปลูกได้อีหลีแล้วก็มีการตลาดมีการค้าขายหน่วยงานทางเกษตรเพิ่นก็จะมาส่งเสริมค่ะเฮาก็คอยศึกษาไปเฮ็ดไปว่าเฮ็ดตัวใดมันจั่งสิเหมาะกับเฮาแต่ปลูกผักอินทรีย์นี่ปลูกง่ายนะคะมันบ่ได้ปลูกยากแล้วก็สารชีวพันธุ์เฮาก็มีทั้งเกษตรทั้งอารักขาพืชเฮาก็จะมีการแนะนำหัวหน้าก็จะลงมาแนะนำมาดูแลในจุดนี้ค่ะการตลาดเพิ่นก็แนะนำให้นะคะที่เฮาไปขายอยู่ตลาดเกษตรกรก็มาจากหน่วยงานเกษตรค่ะที่เพิ่นซอยเฮาคนไหนสนใจที่จะกลับมาอยู่บ้านมาปลูกผักอยู่ได้นะคะเลี้ยงครอบครัวได้บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดงานโรงงานหรือเฮ็ดอยู่กรุงเทพตลอดไปค่ะเราต้องกลับมาศึกษาและเรียนรู้ให้มันจริงก็สิอยู่ได้ค่ะ